ได้เลยครับผมจะแปลเนื้อหาทั้งหมดให้เป็นภาษาไทยในสไตล์เหมาะสำหรับสคริปต์หรือบทความ YouTube โดยคงความไหลลื่นของต้นฉบับไว้ และปิดท้ายด้วยข้อความสำหรับกดติดตามเหมือนที่คุณเขียนไว้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา Volkswagen Karmann Ghia Volkswagen Karmann Ghia ได้รับการยกย่องมาอย่างยาวนานว่าเป็นหนึ่งในรถที่สวยงามที่สุดเท่าที่เคยสร้างขึ้นมา ผสมผสานวิศวกรรมเยอรมันเข้ากับศิลปะการออกแบบของอิตาลีอย่างไร้กาลเวลา เปิดตัวครั้งแรกในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รถรุ่นนี้คือคำตอบของ Volkswagen สำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการรถที่มีสไตล์มากกว่ารถเก่า แต่ยังคงเข้าถึงได้ในราคาไม่แพง เส้นโค้งที่สง่างามซึ่งออกแบบโดยสำนักดีไซน์ชื่อดังของอิตาลี เกีย และผลิตโดยโคชบินเดอร์เยอรมัน คามันทำให้มันมีเอกลักษณ์เฉพาะที่โดดเด่นในโลกยานยนต์ หลายทศวรรษที่ผ่านมามันกลายเป็นมากกว่ารถยนต์ แต่คือสัญลักษณ์ของสไตล์อิสรภาพและความเป็นตัวของตัวเองหลังจากหยุดผลิตไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แฟน ไม้ยมกต่างก็รอคอยการกลับมาและในปี สองพันยี่สิบหก Volkswagen ก็ได้ปลุกชีวิตใหม่ให้กับ Karmann Ghia อีกครั้ง โดยตีความใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่แต่ยังคงรักษาจิตวิญญาณดั้งเดิมที่ทำให้มันเป็นตำนาน Volkswagen Karmann Ghia ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การนำรถคลาสสิกกลับมา แต่มันคือการสร้างใหม่อย่างกล้าหาญ ดีไซน์ภายนอกยังคงอ้างอิงเสน่ห์จากเส้นโค้งดั้งเดิม แต่ผสานกับความคมชัดสมัยใหม่และหลักอากาศพลศาสตร์หลังคาที่ลาดต่ำ ฐานล้อกว้างและเส้นสายลื่นไหลทำให้มันมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นทันทีตั้งแต่แรกเห็น แต่ก็ยังทันสมัยอย่างเต็มที่ ไฟหน้าและไฟท้ายเล็กถูกผสมผสานเข้ากับดีไซน์ได้อย่างลงตัว พื้นผิวเรียบลื่นสะท้อนถึงความสง่างามที่ทำให้ Karmann Ghia รุ่นแรกๆเป็นที่รัก Volkswagen ได้สร้างสมดุลระหว่างความคิดถึงและความก้าวหน้าได้อย่างสมบูรณ์ ภายในห้องโดยสาร Karmann Ghia สองพันยี่สิบหก ผสมผสานความเรียบง่ายเข้ากับความหรูหราทันสมัย ตามปรัชญามินิมอลของ Volkswagen แต่เพิ่มรายละเอียดพรีเมียมที่ยกระดับประสบการณ์ วัสดุสัมผัสนุ่มหนังคุณภาพและระบบไฟแอมเบียนแบบปรับได้สร้างบรรยากาศอบอุ่นและหรูหรา เบาะนั่งทรงสปอร์ตต่ำให้ความรู้สึกเชื่อมโยงกับถนนอย่างแท้จริง แต่ก็ยังสบายสำหรับการเดินทางไกล มาพร้อมเทคโนโลยีดิจิตอลคอคพิทรุ่นใหม่หน้าจอทัชสกรีนกว้างควบคุมทั้งระบบความบันเทิง การนำทาง การตั้งค่ารถรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนไร้สาย และระบบสั่งงานด้วยเสียงขั้นสูง แม้ได้แรงบันดาลใจจากความเรโทรแต่บรรยากาศภายในก็ชัดเจนว่าเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่ออนาคต ด้านสมรรถนะ Karmann Ghia สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ รถรุ่นดั้งเดิมมีชื่อเสียงเรื่องความสวยมากกว่าความแรง แต่รุ่นใหม่มอบประสบการณ์การขับที่สมบูรณ์แบบให้เข้ากับดีไซน์สุดตระการตา Volkswagen มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบที่สมดุลระหว่างความแรงและความประหยัด กับรุ่นไฟฟ้าล้วนซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของวิสัยทัศน์อนาคต ใช้แพลตฟอร์ม อี วี ขั้นสูงของแบรนด์วิ่งได้มากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งรองรับการชาร์จเร็วและให้แรงบิดทันทีการขับขี่ในเมืองสนุกเร้าใจ ขับทางไกลก็สบายไร้กังวลด้วยจุดศูนย์ถ่วงต่ำและระบบกันสะเทือนที่จูนมาอย่างแม่นยำ มันมอบทั้งความสนุกและความใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ระบบความปลอดภัยก็ถูกยกระดับเช่นกัน Karmann Ghia รุ่นใหม่มาพร้อมชุดระบบช่วยขับล่าสุดของ Volkswagen รวมถึง Adaptive Cruise Control ระบบช่วยประคองเลนระบบเบรกฉุกเฉิน Blind Spot Detection และโหมดกึ่งขับอัตโนมัติบนทางด่วนทำให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่สนุกแต่ยังมั่นใจและปลอดภัย สิ่งที่ทำให้ Karmann Ghia สองพันยี่สิบหก แตกต่างที่สุดคือเสน่ห์ในเชิงอารมณ์ มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลขสมรรถนะหรือฟีเจอร์หรูหรา แต่เป็นความรู้สึกที่รถคันนี้มอบให้ เหมือนกับที่รุ่นดั้งเดิมเคยเป็นรถที่ทุกสายตาต้องหันมามองในยุค ห้าสิบ เอส และ หกสิบ เอส รถรุ่นใหม่นี้ก็ถ่ายทอดจิตวิญญาณนั้นออกมาได้อีกครั้ง มันคือรถสำหรับคนที่อยากแตกต่าง มองว่าการขับขี่ไม่ใช่แค่ความจำเป็น แต่คือการแสดงออกถึงสไตล์และบุคลิกภาพ Volkswagen Karmann Ghia ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การคืนชีพของรถคลาสสิก แต่คือการพิสูจน์ว่า Volkswagen สามารถให้เกียรติอดีตพร้อมก้าวไปข้างหน้าได้ในเวลาเดียวกันมันทั้งโฉบเฉี่ยวทันสมัยและยั่งยืนรวมทั้งความงามแบบดั้งเดิมและนวัตกรรมสมัยใหม่ สำหรับแฟนพันธุ์แท้นี่คือความฝันที่เป็นจริงที่ได้เห็น Karmann Ghia กลับมาอย่างใส่ใจทุกรายละเอียด ส่วนผู้ซื้อรุ่นใหม่นี่คือโอกาสที่จะได้สัมผัสรถที่ผสมผสานมรดกกับความก้าวหน้าได้อย่างลงตัว สุดท้าย Volkswagen Karmann Ghia สองพันยี่สิบหก คือมากกว่ารถยนต์แต่มันคือสัญลักษณ์ของศิลปะและความเป็นตัวตน ที่ไม่ว่าคุณจะเลือกขับรุ่นไฮบริดหรือ อี วี จะชื่นชมกับเส้นสายสุดโค้งงาม หรือสัมผัสสมรรถนะอันยอดเยี่ยม รถคันนี้ยังคงยืนยันว่า รถยนต์ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักร แต่คือผลงานศิลปะอันไร้กาลเวลาที่สร้างรอยยิ้มและความสุขได้เสมอ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเรานะครับ คุณอยากให้ผมจัดทำเป็นแพ็กเกจ YouTube ครบชุด ชื่อคลิปคำบรรยาย แฮชแท็กแท็กและคีย์เวิร์ดสำหรับวิดีโอนี้ด้วยไหมครับ